เอามาแสนเฮง
ครับผม
วันนี้มันเหมือนกับเรานอกในชายาเลยเนี่ยวันนี้ทั้งบู๊ทั้งบุญเลยนะใช่ไหม
ครับก็ระวังหมัดเขาด้วยครับเขาหมัดหนัก
อ๋อไอ้ไอ้จังหวะที่ออกหมัดแย็บเนี่ยมันเหมือนกับมวยสากลสมัครเล่นเลยใครสอนให้เนี่ย
ครับก็ ก็ซ้อมลงนวมมา
ลูกหมัดเนี่ย เหรอ
ครับ
อ๋อแต่ส่วนใหญ่พ่อเนี่ยสอนสอนออกแข้ง
ใช่ครับก็สอนหมดทุกอย่าง
อืม เอออันนี้ครบเครื่องเลยวันนี้มั่นใจมั่นใจว่าเราได้ยกไหนบ้างอ่ะวันนี้ห้ายกอ่ะ
ครับผม ก็เขาออกลูกมั่วเขาก็คิดว่าชนะครับเขา
รู้เลยใช่ไหมมั่นใจตั้งแต่ตั้งแต่ยกไหน
ก็แรกๆก็มั่นใจครับเพราะเขาต่อยไม่โดน
อ๋อเป็นไงบ้างวันนี้พอใจเกมการชกเรามากน้อยแค่ไหน
ก็มันอืดไปหน่อยครับ
อืดมันอืดเหรอ
ครับผม
ทำไมอืดเพราะอะไรน้ำหนักหรือไง
ไม่ครับก็เดือนก่อนไม่ได้ชกครับพอดีคู่ชกถอนก็เลย หยุดมาสองเดือนก็มาจะมาชกไฟต์นี้
อ๋อสองเดือน
ครับ
มันก็ยังอืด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 อยู่
อืดอืดหน่อยครับ
อืม
ผู้ชกใครที่ถอนไป
ก็ไฟต์ก่อนเพชรพิเชษครับ
เพชรพิเชษฐ์
ครับ
แต่เพียงตอนนี้เราชนะกี่ไฟต์ติดแล้วครับเนี่ย
ก็ถ้ารวดก็สี่ไฟต์รวดแต่ว่าก็วัน วันเจ็ดแปดไฟต์ก็สะดุดแค่บิ๊กบาสคนเดียว
อ๋อ
อ๋อ
สดสดเหมือนกันนะ
โอ้โหเจ็ดแปดไฟสะดุดแค่
ไฟต์เดียว
บิ๊กบาสครับ
บาส
บิ๊กบัส
วันวันนั้นมาแทนครับ
บิ๊กบัสคาใจไหมอยากแก้มือไหม
บิ๊ก ก็ไม่ไม่รู้เขาชกไม่เคยไม่เห็นเขาชก
เหรออ๋อเออมันแสดงว่ามันไปคนละที่ละทางแล้วล่ะ
ครับ
ตอนนี้เวทไหนดีสุดอะ
ครับ ก็สามเจ็ดสามแปดครับเจ็ดครับ
ไปเป้าหมายเราอยู่ที่ไหนตอนนี้เป้าหมายมีไหมมีเป้าหมายไหม
อยากชก อาร์ ดับเบิลยู เอส ครับ
อ๋ออยากชก อาร์ ดับเบิลยู เอส นะ
ครับ
เอายังไม่ได้ชกอีกเหรอ
ยังเลยครับ อยาก
ตั้งแต่เกิดมานะ
ยังเกิดมายังไม่ได้ชกอาร์
เฮ้ย
ดับเบิลยู เอส เลยครับ
เหรอ
ครับ
โอ้โห ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงาน อาร์ ดับเบิลยู เอส เดี๋ยวเดี๋ยวต้องอ่าถ้าถ้าได้ยินเสียงแสนเฮงเนี่ย ขอนะขอชกพิกัดเท่าไหร่เอา
ครับอยากลองสักไฟครับสักสามเจ็ดสามแปดได้ครับ
สามเจ็ดสามแปด
ครับ
นะ
ครับ
เอาบอกทีมงาน อาร์ ดับเบิลยู เอส หน่อยไหม